ถึงตาคุณแบนแล้ว
ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมเดทีวีนะครับวันนี้มาอยู่กับ RV กับตำแหน่งเมียดนะครับเกมอื่นยังไม่ค่อยลงช่วงนี้ เพราะว่าเหนื่อยอยู่นะฮะ แบนโดเรียไปก่อน ชื่อว่าโดเรียใช่ไหม เสียจะกล้องหรือมีเสียงแทรกนะตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนนะเพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้อัดว่าจะอัดก็หลับก่อนนะ เตรียมอัดที่โรงเรียนนะครับเพราะว่า ที่โรงเรียนยังไม่มีคนมานะครับผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คนตรงข้ามหยิบเป็นไฮยาเตะมานะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ครับ carry ฝั่งเรานะครับจะหยิบเป็นอะไรนะครับคนที่ยังไม่ได้ตำแหน่งครับเป็นลม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผู้ของเปลี่ยนมาเป็นโอเมก้า ฝั่งเราเป็นเชวนัทกับ อาดูอินนะครับ โอ้ ขอได้ไม่เป็นหนึ่งตัวผมจำชื่อไม่ได้ละ ฟินิกครับผมฟินิกเอามา
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เอาละครับ ตำแหน่ง mage นะครับยืม mage มาผมจะเอาตัวอะไรมาเล่นดี mage สิไม่ใช่ carry ฮัลโหล คิดหนักจังเลยอะ เลสเตอร์แล้วกันนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ขอเป็นเลสเตอร์นะเพื่อน แต่ทำไม skin มันดูแป้งๆว่ามีหัวคนหรือหัวอะไรหัวออกเหรอ นะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ฟิวนะครับกับ ผู้ ชาร์ลอตนะครับ ทุกสักที ป่าฝั่งเราจะเลือกเป็นอะไรนะครับผม เป็นเพนนะครับผม รู้เหลืองเลยนะครับอย่างนี้นี่ อย่างนี้รู้เหลืองเลยนะ ไม่เราก็เขาต้องแตกสักต้องตายสักแตกสักคนหนึ่งอะเอาจริงไหม
เหลืออีก10 วินาที
โฟเรนชนชาร์ลอตเหรอไหวอยู่แหละ เฮ้ย หานอนอะ ทั้งที่เมื่อคืนนี้ก็นอนเต็มที่เลยอะนอนได้2 ทุ่มอะ ตื่น6 โมงเช้าอะไรเงี้ย โฟเรนเป็นเขียวชื่อใจได้ไหมครับไม่รู้อะ แต่ฝั่งตรงข้ามน่ากลัวจริงอะโดยเฉพาะโอเมก้าเนี่ย อุดอัดป้อมผมรัวๆเลยอาจารย์ นึกว่าใครเดินมา เลเตอร์ผมจะไหวไหมเนี่ย ผมพยายามเก็บตังค์ซื้อ skin เลเตอร์อยู่ เป็นหวัด เป็นคนที่ได้เลตเตอร์แต่ skin เลตเตอร์น้อยมาก
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
วันหนึ่งผมจะเล่นได้ไหมแค่นั้นแหละ แต่เกมเบาไปหรือเปล่าครับแป๊บ
ก็มาดิครับ
โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ก็มาดิครับพร้อมเติม
ไปกันผม พร้อมเติมอะไรฮะ
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
เป็น รถดาวเลย นายไม่ต้องมาก็ได้นะเพื่อนอ่ะ ถ้าเราจะมาแย่ง XP เราอ่ะ เรา เคลียร์แป๊บเดียวเพื่อน ฉันบอกนายได้ว่าฉันเคลียร์คีแป๊บเดียว
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
เขาตามเหรียญดีกว่า ตรงนั้นผมจะทำอะไรอ่ะผมจะทำอย่างนี้ไงครับนี่
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ
มือช้าไปหน่อย ตอนเช้านะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อีกี้เหรอไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ เอา
จงอย่ากระพริบ
ไปก่อนซะแล้วพระคุณนะดู แต่ผมมี damage แค่ยากผมก็จะไม่บ่น
First blood.
ครับ
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความ
ขอโทษด้วย
โอ้ยอย่าตายแล้ว
ว่างเปล่า
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เมื่อกี้นี่ ไม่ยิงนะฮัลโหล
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
สุดยอด
ได้มาหนึ่งศพครับผม กูดาวครับ
An ally has been defeated.
ตกเป็น โบนัสครับ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัว
เอ๊ะ เอ๊ะ
อยู่
An enemy
ทำไมโฟเลนฉัน
เสมอ
has been defeated.
ตายอะนายไม่ยุติธรรมกับฉันเลยนี่ เสียเจ้ากล้องหน่อยนึงเพราะอยู่ในห้องอะเนาะ นี่อย่างวันนี้ไม่ได้ใช้ไมค์ด้วยดิ อัดสดอะไมค์มือถือเลยอะนะ
ขอให้โชคอยู่ข้าง
ผม ต้องจัดการสักหนึ่งตัวผมหาตัวที่
ข้า
Dragon and Slayer.
skill หนึ่งไม่โดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าโดนผมจะล็อกผมก็จะถอยไง นี่ได้ตัวหนึ่งก็ดีนะ
An enemy has been defeated.
เอ้าไม่โดนอีกแล้ว
ทางโน้น
มานาจะหมดเลยเนี่ยเลี้ยงก่อนเลี้ยงมานาตัวเองก่อนรอ skill หนึ่งก่อนไม่งั้นผมทำอะไรไม่ได้ งั้นผมจะทำอะไรไม่ได้
An enemy has been defeated.
เอาเพน เพื่อนฮัลโหล
An enemy has been defeated.
ตายผมไม่ตาย
An enemy has been defeated.
ก็ไม่ได้ เมื่อกอดเราเพียงอุ้ยอ ลีนา
An enemy
โจมตี
ซิว
has been
Abyssal Dragon
อย่านะ
defeated.
อย่านะ
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ทันไอ้ มันฟิกไม่ได้อะเมื่อกี้นี่มันติด
ถอย
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
คือดิ พี่ เล่นไม่ได้ไม่มีมานากับเลนกลางดีกว่า
Dragon has been defeated. ดีมาก
เลนล่างยังไม่ลงไปเลยอ่ะเดี๋ยวเลนล่างนะเขาไม่ไหวอยู่เลยแค่ชาลอตอ่ะ ถ้าเจอชาลอตคนที่โอเมนมาทันทีอ่ะ อะไรดิ ชาลอตดูดเลือดนะแต่อูเมนลด damage อ่ะดูดไม่ขึ้นนะผมบอกเลย
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง
ไม่นะฟลอเรนติน่า
You have defeated an enemy.
โทษเพื่อน นึกว่าจะตายซะแล้วนายเมื่อกี้นี่ก็เลยแบบมาช่วยนะ เรามาช่วยนายเลยเนี่ย ช่วยรัด เดี๋ยวผมไม่ไปช่วยแหละผมไม่ได้จะรัดเขาซะหน่อย จริงๆนะครับผมไม่ได้จะรัดใครเลยนะครับ นะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยจะตายแล้วเมียมาหน้าฮัลโหล ผมยังไม่แรงใช่หรอกเดี๋ยวเถอะถ้าแรงคอมบูเดียวก็น่าจะอยู่นะ
ขอให้ โชคของเขา
An enemy has been defeated.
คือโอเม ก้าล็อกเลยครับตายครับป้อมครับจังหวะนี้เรียบแล้ว
Ultimate.
อีหิวบรู เอ้ยชาลอต
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่านะรอดอุ้ยซิว ซิว
An ally has been defeated.
ไม่มี มานาครับมานาหมดครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ได้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Ultimate. Shut down.
เดี๋ยวนอนกอกัน3ตัวเลย
Enemy double kill.
นอนกอกัน3ตัวเลยนะ ไอ้เหี้ย รักสามเศร้าเรา3คนกันเลย แต่ผมกับเทียวนะใครตายก่อนวะ ไอ้เหี้ยใกล้ๆกันเนี่ยมาประมาณ 0.5 วิ
ข้าคิดแผนใหม่ออกแล้ว
เลนกลางเลนกลางกลางผม อุ้ยกระตุก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กระตุก มันกระตุกนิดหน่อย
An enemy has been defeated.
โอ้เพื่อนไม่น่าโดนเลยนะ
Your tower has been destroyed.
นั่นไม่นายโดนโจยตะปูอาไปแล้วอะนาย
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
นายโดนโจยตะปู
An ally has been defeated.
อาไปได้นะซิวชาลอตไม่จริง
ถอย
ปีก่อนเลยอย่างนี้นี่ <laughs> ทีม ช่วยผมด้วย ผมเป็นเมด ผมเพียวบางไร้อนาคต ตอนนี้นะ
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
สลาบดูเมดก่อนไหมเพื่อนเอาไปเดินติดก้อนหิน
An ally has been defeated.
ไม่จริงไอเลนบน เลนบนมาแล้ว มีใครจะมาไหมนั่นแหละคำถาม แห้งถือผมไปหายไปได้นี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate.
อยู่ในอันตรายที่ไม่ได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เอ้ยเอ้ยฟินิกซ์โอ้
Your tower has been destroyed.
ผมเป็นเจ้าโอ้
You have been defeated.
อย่างนี้ผมก็ตายดิครับ ยังผมยังไม่เกิดเลย
An enemy has been defeated.
ฮ่ารอบนี้แหละวิ่งไปหาดูอิน หนีตายให้เร็วที่สุดมึง
An ally has been defeated.
ไม่รอดแล้ว เพื่อน ป้อมกลางผมไม่จริงผมแพ้แน่เลยถ้าพวกนายเล่นกันอย่างนี้
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เครื่องบอลไม่ได้อเลเตอร์มีดอยู่แล้วเล่นอเลเตอร์ซับ
Your tower has been destroyed.
แสงสว่างทำให้ข้าแข็งแกร่ง
ประเด็นคือเป็นคนที่เล่นอเลเตอร์ซับไม่ได้เอามาหยิบโอ้ยถุยไม่ได้เอามายืนตำแหน่ง mage เอามายืน
Enemy ultimate.
mage ก็จะกังหน่อย ผมหยิบโรลีออนมาดีกว่า โรลีออนพวก execute อะคุณ
ขอให้
ในช่อง TikTok ผมมีอยู่นะไอโรลีออนพวก execute อะ
โชคอยู่ข้า
ที่เดียวช่อง YouTube เลยช่อง TikTok อะก็ <laughs> ยก execute ปาดเรียบร้อยตายอยู่แต่
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ทำไมเทวอนาเต็มเทวหน้าอนาถจังเลยวะนั่นน่ะ
เคลียร์ครีปเลนมังกรที
นี่พวก
Your tower has been destroyed.
นี่ เอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก่อน
Ultimate.
ฮัลโหล ฮัลโหล
You have been defeated. Double kill.
ทีม ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไม่อยากจะเชื่อ
assist ก็ได้
An enemy has been defeated.
ไม่คิว ก็ได้อะ
Triple kill.
ดีมาก
Shut down.
โดนเต็มๆเลยอ่ะ ผมไม่ใช่ตำรวจ อี ป้อมหายหมดเลยต้องรีบดันเอาจริง
Your team has destroyed a tower.
ข้าคิดแผนใหม่
damage ยังไม่มีเลยคุณ
ออกแล้ว
damage ยังเบาอยู่เลยนะอเลเตอร์นะ ผมรออันนี้ อันนี้ แล้วก็มาอันนี้เพราะผม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จะออกเอเกียว
An ally has been defeated.
ชิ้นสามสามสี่ ชิ้นสี่ดิ ชิ้นสี่แหละถูกละ
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความ ว่าง
Your team has destroyed a tower.
เมื่อก่อนเราเพียง
Enemy double kill.
นี่เจ้าเว้ย ชาลอตมาหาผมสตัน ลงไปช่วยฟลอเรนติโน่ดีกว่า ตายฟลอเรนติโน่ต้องโดนรูปแน่ๆเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มารับเลยเพื่อนนายจะเอาปะล่ะ
ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
เอาบอล่ะ เอาไหมเอาเปล่าผิวขาว อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
You have been defeated. Shut down. Enemy double kill.
ขำไม่ออกเลยตอนนี้แพ้แล้ว ผมขำไม่ออกเลย โดนสามอย่างนี้แล้วผมไปตายซุกไข่เลเตอร์ทำไมวะนะพี่ ไม่ใช่เลเตอร์ดิฟลอเรนติโน่เฮียเลเตอร์ตูเอง จะไปตายซุกไข่ฟลอเรนติโน่
Has been defeated.
นายเข้าไปทำไมเพื่อน เอาทำไมนายทำอย่างนั้นนะพวกเราไปตายสามกันแล้วเมื่อกี้นี่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เจอชาลอตไปดิครับใน
โอเมก้า
อยู่เหนือความวุ่นวาย
พุ่มอ่ะ ผมช่วยกันก่อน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  เราตัวไหนก็ได้
Enemy onslaught.
ถอยครับถอยครับถอยครับอยู่ไม่ได้แล้วครับเยอะเกินครับพี่ พี่ครับ
Your tower has been destroyed.
พี่ครับเยอะเกินแล้วครับพี่ ลูกพี่เพนผมไม่ยิงนะ
Enemy ultimate.
จงเป็นส่วนหนึ่งกับความว่างเปล่าซะ
ผมมายิงใช่ไหมเฮ้ยชาลอตโดน ชาลอต ผมว่าเพื่อนผมจะได้สักตัว อู้อย่างนี้ผมถอยเลยพลิกออกเลยไม่รู้ไม่งั้นผมตายแน่ๆคุณกลับไปรีเลือดนะเลือดผมน้อยไหม
An ally has been defeated.
ถอย
กันบ้านลอยฟันคำพลาดแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเลนบนโดนครับเพื่อน
ขอให้
เคลียร์ creep เลนมังกรที
โชคอยู่ข้าง
แต่เรากันให้เองป้อมกลางอะ แต่คีบมันไกลป้อมเราจะวาง skill เองอะนะ ผมก็รู้ว่าคุณเปิดผมจะล็อกผมจะถอย แต่ปัญหาคือคุณนะแบบคุณ อย่าเพิ่งเปิดนะเพราะเราไม่มี carry ตอนนี้
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
นะครับ ใช่พี่ไร
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
คุยกันอย่างดีไหมพี่ มาแล้ ว
Your tower has been destroyed.
มาแล้วครับ
ที่ให้ซ่อน
จัดเลยครับพี่ จัดเลยครับพี่ผมขอแล้วกันนะผมสารบ
Enemy.
เจ้าไม่มีแท้งเลยเจ้ามีชาลอต
ถอย
ใช่เขามีชาลอต นั่นดีผม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
cooldown เร็วอยู่นะครับ
ไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
เห็นอย่างนี้ก็เร็วอยู่นะครับ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
รอเลยครับ ผมรอ flicker ถอยเลยครับ อย่า
Enemy bloodbath.
ทำอย่างนั้นนะ อย่านะ
ถอย
ตายโอ้ไม่ผมแตก
Shut down.
แม้แต่
เจ้าไม่เหลือชาลอตแล้วยังไงล่ะ
You have been defeated.
เอา
Enemy ultimate.
สู้
An enemy has been defeated.
เหลือซียูเพื่อน โฟเรนผมจะถอยเดโลเอาเลยสิไม่ได้แล้วฟินิกมาถอย ถอย ถอย อย่าไปอยู่กับแบนฮัลโหล ไม่นะโฟเรนติน่าฉันแตกแน่ๆเลย เกือบพูดเลยเดียวอ่ะ พระเจ้าจอร์จมาสุดน่าเกลียดน่ากลัว4 ตัว 5 บาทมากเลย ตอนแรกผมจะได้นะผมจะได้แบบกันตายเวลาแบบเขาเปิดติดูเด้งดิ่งผมไปอ่ะ
กฎเกณฑ์อยู่เหนือความวุ่นวาย
นะ แต่ผมจับชาลอตได้ผมคุ้มแล้ว พอใจแล้วชาลอตดักพุ่มผมอะผมจับชาลอตคืนเลย แต่ว่าเทลอานาถผมโดนอีกแล้วครับท่าน เมื่อก่อนเราเพียงเป็นแค่เมด
Shut down.
แต่ตอนนี้น่ะ
An enemy has been defeated.
เราน่ะ
Double kill.
จะเป็นซับอยู่แล้ว ชาลอตจ๋าอันติฉัน cooldown เสร็จแล้วนะจ๊ะเฮ้ยหนูเอ๋ย
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายเพื่อจะได้ตื่นตัวอยู่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ยายหนู เจ้าซื้อเรื่องอันติแล้ววะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยอุ้ยอุ้ยดูดไม่โดนดูดไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโดนเอ้ยโดน ฟิก ล็อกเรียบร้อย
Ultimate.
assist อีกแล้วครับท่าน เก็บหมดอะไอ้ตรง assist อะไรไม่รู้ไม่ลงไม่รู้ กลับก่อนแล้ว ครับไปแล้วครับ
Team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้าพเจ้าขอตัวไปรีเลือดก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
ข้าพเจ้าไม่มีเลือดแล้วนะ บ๊ายบายเทลเพื่อนแล้วก็ช่วยนายไม่ได้วะเราไม่มีเลือด
Enemy double kill.
ขอโทษด้วย ใจเย็นใจเย็นเย็นๆเราชนะได้นะ
เราจังหวะที่เขาพลาด10เป็น3ตัวแล้วนี่ นั่นนี่ เฮ้ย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 อ่ำแตกนะอย่างนี้ ดักหน้าเลย
Your team has destroyed a tower.
จะหลุดเหรอเรียบร้อย ไม่หลุดหรอก
Onslaught.
ทำอะไรของเจ้านะ ขอให้โชคอยู่ข้างข้า ไอ้เหี้ยวัฒนธรรมหมดเพียงใช้ในสปัสโลเลย กูเป็นพัสโลมัลติเวิร์สไปเนี่ย เฮ้ยเพนนายเข้ามาได้ปรึกษาเราหน่อยสิ เราไม่มีฟิกแล้วนะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเอาซิลว่ะซิล ซิล เรียบร้อย
Bloodbath.
ฉันมีร็อกนะเจ๊ะ มา10 วิผมพร้อมอะอะไรเตอร์ผม cooldown เร็วมากตอนนี้ ปึ๊บระเบิดไป ทำไมครับผมมีแข็งนะครับ ผมมีแช่แข็งนะครับแต่ผมไม่มีเลือดแล้วครับ
ข้ารู้ว่าจะต้องจัดการกับเจ้ายังไง
จะเสี่ยงไหมผมไม่เสี่ยงครับ ไม่มีเลือดเท่ากับกลับบ้านนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
10 ไป 15 ตัวนะอดีต7แล้วจะเท่าอดีตอยู่แล้วนะครับตอนนี้
ไม่มีใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
จะเป็น support อยู่แล้วนะครับ
An ally has been defeated.
อุ้ย ไม่จริงเทวนาของฉันแล้วกูจะ carry ไปไหนทำ damage ด้วย วิ่งรับเพื่อนก่อน
โจมตี
เลยนะครับ
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตราย
เฮ้ยเขากิ้งว่ะ
Ultimate.
เอาสิ
Dominating.
จะตีคีบก่อน
Double kill.
ดู damage เลยไม่มียังจะตี
สวย
นี่เนี่ย เฮ้ยแรงแรงแรงไอ้หนุ่มนี่แรง ไอ้หนุ่มนี่ ไอ้หนุ่มนี่ เฮ้ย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 อย่าไอ้หนุ่มอย่าทำอย่างนั้นนะ อย่านะ
Legendary.
ดีนะอาดูอินมารับให้นะ ไม่นั้นน่ะแตกเลยนะ เมื่อกี้นี้ อะ
Your team has destroyed a tower.
ร้อยทั้งร้อยเลยนะเพื่อน แม่ว่าใจที่ตกไปอยู่แทบที่จะตุ่มเลยเชียว พูดอย่างนั้นแหละเรามันใส บันเทิงอยู่แล้วนะ entertain คุณดูเนาะ พูดอะไรหาไม่หาไม่รู้นะครับ
Onslaught.
ที่รู้ตอนนี้เพื่อนผมโดนลุมยำนะฮะ
Double kill.
ว่าแต่เอ้ยติดว่าแต่ผมเฮ้ย
Legendary.
เขายำฝั่งตรงข้ามยำไม่ได้ปะโอ้โหเขาไม่แซ่บพอเนี่ย
Shut down. Triple kill.
ยำไม่แซ่บพอเราเลยไม่ตายหมดอ่ะ5 บาท 10 บาทก็เล่นนะ ผมว่าผมมีสิ่งที่ผมอยากจะทำแล้ววะ ไม่ต้องออกมาเองอะอยู่ตรงนั้นซะ
Your team has destroyed.
แม่5 บาท 10 บาทก็เล่น ผู้ชนะนะเอ๊ะใครได้
Victory!
MVP วะ ได้ตังค์เยอะดีมัน นะนี่เนาะ คลิปนี้ยาวมากจะ20 นาทีอะ <laughs> ผมไม่ทำปกเลยอะ <laughs> เดี๋ยวไปทำทีหลังก็ได้ โอ้ย คุณไหลย้อนนะทุกคน พูดเยอะเกินเงี้ย อู้อันดับ4ใครได้ MVP เลย โอ้ไม่ได้เหรียญผมไม่รู้จะพูดยังไงซับทั้งเกมอ่ะ ผู้ชนะคือเพนครับถอดหน้ากากอ๋อไม่ใช่ อุ้ยโอ้โหของความตึงมากเลยนะฮะนี่เม็ดเขียว2 เม็ดเลยนี่ มันไม่เม็ดเขียวไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก ถ้าเม็ดฟ้าก็ว่าไปอย่าง นี่ <laughs> นี่ผมก็เม็ดเขียวนะเป็นแค่อดีตอดีตอันดวบๆไปแล้วครับ เจอกันจ้ะบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอร้องละกดเถอะผู้ทำ3-4 คนเองอ่ะคนดูเยอะมากเลยคนดูแบบ50-60อ่ะกดให้ผมเถอะขอร้องนะ เจอกันไว้ดีก่อนแล้วกันครับแล้วก็เจอกันใหม่รอบหน้าเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรตำแหน่งอะไรนะครับบ๊ายบายจ้ะ